สวัสดีครับเบิ้ลครับรับบทเป็นบื้อครับ
สวัสดีค่ะออนพัชนันค่ะรับบทเป็นเอมค่ะ
ต้องเอาฉายามาจากหนังเลยซื่อบื้อทื่อทั้งแท่ง
ขอสามพยางค์ได้ไหมแบบลาบท่ายาง
เบิ้ลเดินหั่น
ทำไมอ่ะ
หั่นศพไง เบิ้ลเดินหั่นอาจจะแบบเป็นหั่นหมูหั่นไส้อะไรก็ได้แต่ว่าเราสายนักฆ่า เบิ้ลเดินหั่น
อาวุธของเราคืออะไร
อาวุธของเราคือตะเกียบ
ยังไงอ่ะ
เป็นเลื่อยนะ
เดินหัน เอ้ยออนเป็นใส่ส่วนละกันแบบเป็น baby angel เธอจะโดนฆ่านะอี
จะฆ่าแล้วเหรอนี่
แล้ว
เนี่ย
อาวุธอะไร
เคยดูอนิเมะป่ะที่มันแบบเวลาสะบัดปีกแล้วมันจะพรุด
เดี๋ยวมันคมไงมันปาดคอคนได้
ใช่ใช่อาวุธคือปีกค่ะ
ซีรีส์ Undersell อยากให้ทุกคนรอดูครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับตัวนักแสดงและก็ท้าทายสำหรับวงการซีรีส์ของไทยในยุคปัจจุบันนี้ด้วยครับทั้ง CG และก็แอคชั่นต่างๆที่สมจริงมากขึ้นคุณอาจจะเคยดูจอห์นวิคคุณอาจจะเคยดูจาคนหนึ่งคุณอาจจะเคยดูไอรอนแมนแต่วันนี้คุณจะได้เห็นซื่อบื้อทื่อทั้งแท่ง
ไอ้ยา
มาผงาด Undersell Killer
ให้ไปลุ้นกันนะคะว่าตัวละครเอมนั้นจะมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร หรือว่ามีอะไรที่มันแบบน่ากลัวกว่านั้น หรือว่ามีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของตัวละครเอมบ้างนะคะก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ทุกตัวละครเลยค่ะในเรื่อง Undersell Killer ค่ะ
ครับผม
สนุกแล้วก็พล็อตแบบคาดไม่ถึงแน่นอน